안녕하세요 여러분 잘 지냈어요 สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมคะ วันนี้นะคะ มาเรียนภาษาเกาหลีกับคุณครูเป้ค่ะ นะคะ Let's learn Korea 한국어를 배웁시다 มาเรียนภาษาเกาหลีกันนะคะ สำหรับเนื้อหานี้จะเป็นสำหรับนักเรียนชั้นม สี่ นะคะ ในเนื้อหา Korean วัน นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าบทที่หนึ่งเราเรียนเรื่องอะไรกันคะ 같이 가봅시다. 한국어 배우기 การเรียนภาษาเกาหลี Korean Learning 제일 과 안녕하세요 บทที่หนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะเรียนเนื้อหาอะไรบ้าง ไปกันค่ะ 같이 봅시다 อ่า บทที่หนึ่งเราจะพูดถึงการทักทายของเขาคนเกาหลี ปกติชาวเกาหลี ทักทายกันดังนี้นะคะ 한국의 인사 เมื่อพบกันครั้งแรก จะพูดว่า 안녕하세요 อีกรอบนะคะ 안녕하세요 ในภาษาไทยก็คือ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ในภาษาอังกฤษ พูดว่า hello ไปกันต่อเลยนะคะ 같이 가보시죠. การทักทายเมื่อเจอเพื่อนหรือคนสนิทค่ะ 친한 친구 인사 ภาษาเกาหลีพูดว่า 안녕 อีกรอบนะคะ 안녕 ซึ่งตรงกับภาษาไทยที่ว่า สวัสดี และภาษาอังกฤษที่พูดว่า Hi ไปกันต่อเลยนะคะ 가보시죠. การสนทนาตอนลาจาก 헤어진다 인사 ภาษาเกาหลีพูดด้วยกันอยู่สองประโยคนะคะ คือ 안녕히 계세요 อีกรอบนะคะ 안녕히 계세요 안녕히 계세요 นั้นจะพูดเมื่อตัวเราค่ะ ต้องลาจากคนที่เราสนทนาด้วยนะคะ 자기 떠나는 인사말นะคะ ต่อไปนะคะ อันที่สองค่ะ อันที่สอง 안녕히 계세요 อีกรอบนะคะ 안녕히 계세요 ใช้เมื่อคนที่สนทนากับเราอะค่ะ ต้องออกจากที่ที่เราสนทนาหรือต้องลาจากเรา เราจะพูดตอบด้วยคำว่า 안녕히 가세요 ซึ่งในภาษาไทยอะค่ะ ก็คือ ลาก่อนค่ะ ลาก่อนครับ ในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน ก็คือ goodbye goodbye ไปกันต่อเลยนะคะ 가보시죠 ตอนบอกลาเพื่อนหรือคนสนิทค่ะ 친구와 헤어질 때 มีสองประโยคเหมือนกันค่ะ ประโยคแรกนะคะ 잘 있어 อีกรอบนะคะ 잘 있어 นะคะ เราใช้เมื่อไรคะ ตัวเราเองค่ะ ต้องออกจากคนที่สนทนาหรือเพื่อนค่ะ อีกประโยคนึงนะคะ 잘 가 อีกรอบนะคะ 다시 한번 잘 가 ก็จะใช้เมื่อคนที่พูดกับเราหรือเพื่อนเราอะค่ะ ต้องเดินทางออกจากเราหรือลาจากเรานะคะ ซึ่งตรงกับภาษาไทยที่ว่า ลาก่อน หรือภาษาอังกฤษนะคะ bye bye ใช่ไหมคะ 너무 쉽죠? ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ไปต่อกันเลยนะ 가보시죠 ต่อมานะ จะเป็นการสอบถามสารทุกข์สุขดิบ หรือในภาษาเกาหลีเรียกว่า 안부 인사 มีด้วยกันสองประโยคค่ะ ประโยคแรกพูดตามครูเป้นะคะ 잘 지냈어요 อีกหนึ่งรอบค่ะ 잘 지냈어요 แปลว่า คุณสบายดีไหม คุณสบายดีไหม ในภาษาไทย เวลาตอบรับนะคะ 네, 잘 지냈어요 อีกรอบนะคะ 다시 한번 네, 잘 지냈어요 แปลว่า ครับ ค่ะ ฉันสบายดี ซึ่งในภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะถามว่า how are you how are you เวลาตอบ I'm fine I'm okay ไปกันต่อเลยนะคะ ครับพูดสิจ๊ออ่า ต่อมานะคะนักเรียน เราจะมาทักทายเมื่อเจอกันครั้งแรกแบบเกาหลี 처음에 인사 นะคะ พูดตามคุณครูนะ ฝึกไปด้วยกันนะคะ 안녕하세요. 저는 입니다. 만나서 반갑습니다. ถ้าแปลเป็นภาษาไทยที่ครูเป้แปลไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ก็คือ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย 너무 쉬워요 ง่ายมากๆเลย ไปกันต่อเลยนะคะ 가보시죠 คราวนี้เราจะมา연습ไปด้วยกันนะคะ มาฝึกไปด้วยกัน ลองพูดช้าๆตามครูเป้นะคะ 선생님 천천히 따라하세요 นะคะ 시작 เริ่มค่ะ 안녕하세요 อีกหนึ่งรอบนะคะ 다시 한번 안녕하세요 ไปกันต่อเลยนะคะ 저는 입니다 อีกรอบนะคะ 다시 한번 저는 입니다 ไปกันต่อเลยนะคะ ที่ประโยคสุดท้ายค่ะ 만나서 반갑습니다 อีกหนึ่งรอบนะคะ 만나서 반갑습니다 อ่า ต่อไปนะคะ อ่า เราลองมาฝึกพูดนะคะ 자기소개만 해보세요 ลองมาพูดแนะนำตัวเองด้วยภาษาเกาหลีนะคะ Let's introduce yourself.
잘 지냈어요 สวัสดีทุกๆคนนะคะ สบายดีกันไหมคะ มาตอนนี้นะคะ เรามาฝึกพูดแนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีกันดีกว่าค่ะ ภาษาเกาหลีแนะนำตัวเองเราพูดว่า 자기소개 มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มด้วยการทักทายก่อนนะคะ 안녕하세요 안녕하세요 ลองพูดสิคะ 안녕하세요 ไปประโยคที่สองเลยนะคะ 저는 Dulyawat입니다. 저는 Dulyawat입니다. นักเรียนลองใส่เป็นชื่อของตัวเองลงไปหลังคำว่า 저는 입니다 ที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ และประโยคต่อไปค่ะ 만나서 반갑습니다. 다시 한번อีกหนึ่งรอบนะคะ 만나서 반갑습니다. 어떻게 보셨습니까 เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหม 너무 쉽어요 ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ลองไปฝึกกันดูนะ 지금 선생님 반복해 드리도록 하겠습니다. ครูเป้จะมาทบทวนให้นะคะ 한국 사람들은 처음 만났을 때 인사는 안녕하세요 라고 부릅니다. 그리고 헤어진 때는 안녕히 계세요 하고 안녕히 가세요 라고 부릅니다. คนเกาหลีนะคะ เจอกันครั้งแรกจะพูดคำว่า 안녕하세요 และเมื่อลาจากจะพูดคำว่า 안녕히 계세요 และ 안녕히 가세요 ต่อมานะคะ 친한 친구 인사 เมื่อพูดกับเพื่อนหรือคนสนิทนะคะ 처음 만난 때는 안녕 헤어진 때는 두 가지 있는데요. มีสองคำนะคะ 잘 있어 อีกรอบนะคะ 다시 한번 잘 있어 และก็อีกหนึ่งคำค่ะ 잘 가 잘 가 ง่ายใช่ไหมคะ 너무 쉬워요. 기억하세요. อย่าลืมนะคะ 여러분 잘 들어주셔서 정말 감사합니다. 다음 시간에는 또 만나요. 안녕히 계세요. สวัสดีและเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดี